เลข11ยกมาดีครับส่วนนี้ แล้วก็แทรกลูกนี้ตีลงไปครับกัปตันทีม ชนกครับเอาบอลหนึ่งไปขึ้นแต่ตีลูกนี้แก้ยังเก็บได้กัญญาพัฒน์ ต้องตีเอาข้ามไปก่อนครับ ยกให้หัวเสาตีลูกนี้มาที่พลอยชนก แล้วก็ตีติดบล็อกครับเรียบร้อยครับ สิริเกต ต้องวิ่งให้กัญญาพัฒน์ตียาวๆครับลูกนี้ได้ตัดเอาครับ เข้ามาเลขหนึ่ง เอาข้ามไปก่อนยกให้กัญญาพัฒน์อูลึกครับกัญญาพัฒน์ตีเองลูกนี้ไม่เหลือครับแก้ไขจากที่ under บอลแรกไม่ เสิร์ฟดีต้องแก้ไข under เอาข้ามไปก่อนชุติมา under มาดีครับของปณิตา ยกมาให้ไอ้ลูกนี้กัญญาพัฒน์ ยกมาให้จันทิมาตีกัญญาพัฒน์ เอาบอลหนึ่งขึ้นมาได้แล้วต้องยก under ข้ามต้อง under ข้ามไปก่อน วสุดาแล้วให้กัญญาพัฒน์ครับนี่ครับโอ้โหนานเต็มมือจริงครับกัญญาพัฒน์ ดีต้องบริสลาแก้ไขเอาข้ามกัญญาพัฒน์ให้กับ หัวเสาจากสุรโอ้โหจันสุร โอ้ยเสิร์ฟเอสอีกแล้วครับวรัชยาครับยกเป็นออกครับลง ยกให้กัญญาพัฒน์ตีลูกนี้สู้ไรมีเอายาดีครับพิมพ์ชนกต้องตั้งห่างๆแล้วกัญญาพัฒน์เอาบล็อกก่อนครับ สามบอลเอาข้าม โอกาสเป็นมาทับกัญญาพัฒน์ตีลูกบริสลาต้องตีแก้ กัญญาพัฒน์ยกให้การจันนาแรกยกให้วะริศลาตีกัญญาพัฒน์ ยกให้จันสุดาครับ จันทิมา under ข้ามโอกาสเป็น suranari มาแล้วกาญจนาครับ กัญญาพัฒน์ ยกให้กาญจนาวรัชยาเอา under ข้าม กัญญาพั พัฒน์ให้กับกาญจนา ไม่ดีครับส่วนนี้ กัญญาพัฒน์ต้องแก้ไขให้จันสุดาโอ้ยกลับกันสี่ครับไปโดนมือ จันทิมาครับเอาแค่ข้ามไปก่อนจันสุดาให้กับกัญญาพัฒน์ครับ ตีฉีกลูกนี้ลงไปครับ โอ้จันสุดารับบอลแรกไม่ดีโอ้บอลแรกไม่ดีครับแก้ไขแล้วบอลดีไม่ดีครับต้องยกให้กัญญาพัฒน์อิสลาไม่ดีจันทิมาตีบอลสามติดบล็อกแล้วลงครับบล็อกของกัญญาพัฒน์ครับ ยังยกได้จันสุดาแล้วมาทับมาครับนี่ครับกัญญารัตน์ยกให้จันทิมาตีติดบล็อกแล้วลงด้วย ยกมาให้กัญญารัตน์ครับกัญญาพัฒน์ครับ ต้องแก้ กัญญาพัฒน์โอ้ยังเล่นต่อได้ครับ สุไรมี ให้กัญญาพัฒน์โอ้ตียาโอ้โหกลับเป็นดีเฉยเลยครับ โอ้ตีแก้แบบตัวตกแล้วครับกัญญาพัฒน์ สุวรรณอูตัดลึกแล้วก็แก้มาจากข้างหลังครับกัญญาพัฒน์ตีใส่บล็อกของจันทิมาครับบอลมัน50-50ครับแล้วกัญญาพัฒน์โอ้ยนี่ครับ กัญญาพัฒน์เสี่ยงตีหนักลูกนี้ครับบอลแรกสวยแล้วมาแล้วทับกัญญาพัฒน์ตีลูกนี้สวยแล้วมาแล้ว ทับกัญญาพัฒน์ตีมาก่อนโอกาสเป็นของ suranari ยกมากัญญาพัฒน์ครับไม่เหลือครับ หลังมายกมาที่กัญญาพัฒน์ครับตีสแนปบล็อกต้องเล่นบอลสองให้วาริศลา จันสุดาต้องแก้อันเดอร์ข้ามไปก่อนครับสุวรรณี โอ้ล้นครับล้นลูกนี้ โอ้ยิ่งเล่นยิ่งดีครับsuranari กัญญาพัฒน์ ทีมชนกให้กัญญาพัฒน์อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับเป็นคะแนนของทางฝั่งsuranariครับ เห็นยาพร แล้วก็ขึ้นให้จันทพัฒน์ได้ดีแล้วยกมาที่วริศราทัดบล็อกเก็บได้ครับ กัญญาพัฒน์เอาข้าม สุไรมี ยกให้วริศราตีติดบล็อกวริศราให้วริศราติดบล็อกอีกครั้งหนึ่ง กัญญาพัฒน์ยกให้จันสุดาตียาวๆวริศราตีทับบล็อก กัญญาพัฒน์เล่นบอลหนึ่งให้พิมพ์ชนกให้จันสุดาตีปั่นๆครับ ฟรีบอล โอกาสเป็นของsuranariตีโดยกาญจนา โอ้ยไม่มีคนเล่นบอลสามครับเรียบร้อยครับอย่างนี้ครับ โอ้ยแชมป์เปลี่ยนมือครับเสียแชมป์ครับทางด้านกีฬานครนนท์วิทยาครับเสียแชมป์5สมัยติดต่อกันครับ